ล้อเล่น ยังไม่รีบไปหรอก มีไล่ด้วยคนที่บอกบ๊ายบายเลย อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ผมตื่นเต้นมาก เป็นคอนเสิร์ตอีกหนึ่งครั้งที่รู้สึกไม่เคยอ่ะขนาดคอนใหญ่ๆยังขาไม่สั่นอ่ะขึ้นมานี่ผมขาสั่นอ่ะ ขาสั่นแล้วแบบทำตัวไม่ถูกว่าผมจะไปทางไหนดีอ่ะ สุดยอดมากก็ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้อนรับทุกๆคนนะเข้าสู่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่ 5 ของคชา มีชื่อคอนเสิร์ตว่า เดี๋ยว มาด้วยกันหรือเปล่า เอาใหม่ผมให้อีกรอบหนึ่งผมนับ1 2 3เราพูดพร้อมๆกัน1 2 3เยี่ยม Together with คชาขอบคุณครับตะกี้ผมจำไม่ได้อะผมได้ส่งให้คน Together with คชา Together กันมาแล้ว1 ปี ก็ยังจะมีปีต่อไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคน Together กับผมต่อไป เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับมีชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบ ตั้งใจทำมาก MV เพิ่งถ่ายเสร็จไป นางเอกน่ารักมาก ได้ชม MV กันแน่ๆวันที่ 22 ฝาก MV ผมด้วยนะครับ
แปลกอ่ะ
True Music ที่แรกนะ
ดูไม่ดีเลย